มีข่าวว่าวันที่ 4 สิงหาเผลอๆนะอาจจะไม่มีการโหวตนายก
บทนายก
ด้วยเหตุด้วยปัจจัยบางปัจจัยด้วยบางเหตุเนี่ยนะครับได้ยินข่าวนี้ไหมฮะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังต่อสายไปที่
คุณชัยธวัชตุลาธนนะคะเลขาธิการพรรคก้าวไกลเลยต้องคุยกับพรรคนี้เลยชั่วโมงนี้
โอเคไปกันที่คุณชัยธวัชครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณชัยธวัชครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอมรรัตน์คุณดนัยครับ
เช้าเมื่อวานที่พรรคเพื่อไทยเรียกก้าวไกลไปคุย ถามกันชัดๆนะครับ เขาเรียกไป แจ้งเพื่อทราบไม่ใช่เรียกไปหารือใช่ไหมครับ
ก็ได้คุยกันนะครับทางพรรคเพื่อไทยก็ชี้แจงอธิบายเหตุผลที่มีความจำเป็นต้องขอออกจาก MOU ทั้งสองฉบับ ครับ
เป็นการเรียกไปบอกว่าเรียกไปแจ้งว่า ขอให้รับทราบนะขอ
จะต้องแยกกัน
แยกตัวออกจาก MOU พูดกันง่ายๆก็คือขอฉีก
ขอฉีก MOU นั่นแหละ
MOU นั่นแหละ ถูกไหมฮะ
ครับก็อธิบายเหตุผลต่างๆนานานะครับ
ครับ เป็นสคริปต์เดิมๆใช่ไหมครับที่ต้องขอฉีก MOU เพราะมันไปไม่ได้ไม่มีใครเอาด้วยโดยเฉพาะ ถ้ายังมีก้าวไกลติดเรื่อง112ก็เป็นสคริปต์เดิมๆที่รับทราบกันหมดแล้วใช่ไหมฮะก็แค่นั้นเอง
ก็จริงๆโดยรวมก็ไม่ได้มีอะไรใหม่นะครับก็ พรรคต่างๆที่พรรคเพื่อไทยพยายามที่จะไปหาเสียงมาเพิ่มนะครับก็ปฏิเสธพรรคก้าวไกล นะครับ ไม่ได้เฉพาะเรื่อง112เท่านั้นนะครับ
ค่ะ
สรุปก็คือ เขาเรียกไปแจ้งเพื่อทราบว่าเขาไปคุยกับใครไม่มีใครเอาก้าวไกลด้วยเหตุผล1 2 3 4 5ดังนั้นเขาขอฉีก MOU ขอแยกวงเอากันสั้นๆตรงประเด็นอย่างนั้นเลยใช่ไหมฮะ
ก็ทำนองนั้นครับ
โอเค
ก็ดีครับผมคิดว่า ทางก้าวไกลก็เข้าใจนะครับถือว่าต้องเรียกว่าเข้าใจซึ่งกันและกัน
ครับ
แล้วก็เราก็ถือว่า ความชัดเจนดีที่สุดนะครับ
ครับ ครับครับ ทางคุณภูมิธรรมแกก็บอกกับนักข่าวเมื่อวานนะแกก็บอกว่า ก้าวไกลดึงเชงมาตลอด ดึงไปดึงมาภาพที่ปรากฏกลับกลายเป็นว่าเพื่อไทยเป็นคนดึงเชงทั้งที่ก้าวไกลเป็นคนดึงเชง
ขอเวลา
ทำให้เพื่อไทยถูกด่า ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรใครดึงเชงใครกันแน่
คืออันนี้อาจจะเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนกัน ในการประสานงานนะครับ
ครับ ครับ
ผมก็ คิดว่ายืนยันว่าคงไม่ได้มีใครมีเจตนาที่จะไป ดึงเรื่องเอาไว้นะครับอย่างผมเองเนี่ยได้พบกับคุณประเสริฐนะครับเลขาพรรคเพื่อไทยในงานสันนิบาตนะครับที่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ยก็ยังได้ถามอยู่
ครับ
นะครับว่าเอ๊ะเราจะนัดกันอีกเมื่อไหร่นะครับตอนนั้นก็ได้คำตอบว่าน่าจะช่วงวันที่1วันที่2นะอะไรเงี้ย
ครับ
นะครับ
ครับ
ก็ส่วนทางพรรคเพื่อไทยบางท่านก็เข้าใจไปอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ผมคิดว่าคงไม่ได้เป็นสาระสำคัญอะไรมาก
ครับ อืม
อืม
โอเคโอเค
เพราะมันจบละ
ตรงนี้มันน่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งนะครับ แกนนำ คือคุณภูมิธรรมแกก็บอกว่าแกนนำคนหนึ่งของพรรคก้าวไกลไปขอเวลาพรรคเพื่อไทยขอเวลาที่จะให้คำตอบบางประการจนกระทั่งถึง 4-5 ทุ่มของวันที่31กรกฎาคมพอถึงเวลา
ไม่มีคำตอบ
ก็ไม่มีคำตอบให้แล้วก็ดึงเชงกันไปเรื่อย คุณภูมิธรรมบอกว่าพรรคเพื่อไทยจึงยืดเวลาให้จนกระทั่งถึงตอนเที่ยงคืนของวันที่ 2 จนทั้งถึงวันที่ 1 สิงหา
หนึ่ง อืม 1 สิงหาอืม
ก็ยังไม่มีคำตอบยังไม่ติดต่อกลับมาอีกไม่ไหวแล้วมันต้องเคลียร์มันต้องจบแล้วตอนสายๆของวันที่2ก็คือเมื่อวานจึงตัดสินใจ เรียกก้าวไกลไปขอคุยกันแค่2พรรคแล้วก็บอกเลยผมขอเลิก MOU อันนี้เป็นข้อเท็จจริงไหมฮะที่เราไปขอเวลาเขา
ก็ ตรงนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่บอกว่ามีความเข้าใจคลาดเคลื่อนกัน
ครับคลาดเคลื่อน
นะครับ
อืม
กัน
นะครับ
จริงๆไม่ใช่จริงๆเราไม่ได้ขอเวลาจนกระทั่งถึงตอน 4-5 ทุ่ม
คือเป็นเข้าใจไม่ตรงกันแล้วกันครับนะครับ
เอาเข้าใจไม่ตรงกัน
มีการเข้าใจไม่ตรงกันเท่านั้น
แต่ข้อเท็จจริง
แต่ผมคิดว่ามันคงไม่ใช่
ประเด็นหลักใช่ไหม
สาระสำคัญนะครับกับ
ครับ
สถานการณ์ทางการเมือง
ครับ
ในการจัดตั้งรัฐบาลครับ
ครับ ครับครับเป็นข้อเท็จจริงไหมครับที่ทาง ที่มีข่าวว่าทางพรรคเพื่อไทย เขาพูดตรงๆเขาไม่ได้ต้องการ151เสียงของก้าวไกลในการโหวตนายก เพราะเกรงว่าถ้าก้าวไกลช่วยโหวตให้กับเพื่อไทยมันจะทำให้สวเกิดความหวาดระแวงและเดี๋ยวทุกเดียวมันจะล่ม เป็นข้อเท็จจริงไหมที่เขาพูดอย่างนั้น
คือ จะพูดว่าบอกว่าไม่ต้องการก็คงไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับต้องให้ความเป็นธรรมกับพรรคเพื่อไทยด้วยก็คือ
ครับ
ทางพรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้ร้องขอ
อืมอืม
นะครับเขาบอกว่าเป็นเอกสิทธิ์นะครับแล้วก็ มีแกนนำบางท่านก็แสดงความ กังวลในประเด็นอย่างที่คุณนายว่าเมื่อกี้
ครับ
มีครับ
ครับ
มีความกังวล
ก็คือเขาก็แสดงความกังวลจริงๆเรื่องที่ถ้าหาก ก้าวไกลไปโหวตให้นายกเพื่อไทยไปเดี๋ยวสวจะระแวงอย่างนั้นจริงๆถูกไหมฮะ
ใช่ครับผมคิดว่าประเด็นก็คือว่าเราอยู่ภายใต้บรรยากาศกับสถานการณ์ทางการเมืองที่มีการแอบอ้างกันเต็มไปหมดว่าผู้มีอำนาจในบ้านเมืองนะครับไม่ต้องการให้ก้าวไกลเป็นรัฐบาลดังนั้นเนี่ยมันก็เกิดบรรยากาศแบบนี้แหละครับว่า
อืม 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 อืม
ไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
เอาเข้าก้าวไกลเข้ามาร่วมไม่ได้เดี๋ยวจะไม่ได้เป็นรัฐบาลนะครับ
ครับครับ คิดว่าพรรคเพื่อไทยเขาพูดจริงๆพูดเขาก็พูดจริงๆนั่นแหละแต่เขาพูดตามข้อเท็จจริง ที่ว่าไปคุยกับใครไม่มีใครเอาก้าวไกลหรือเขาเมคขึ้นมาเพื่อหาเรื่องฉีก MOU ถามกันตรงๆ
ผมคิดว่า ในการแถลงที่พรรคเพื่อไทยที่มีหลายๆพรรคการเมือง มาคุยกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันก็สะท้อนตรงนี้อยู่แล้วนะครับ
โอเคก็ชัดเจน
จริงๆก็ไม่ใช่ประเด็นใหม่ถูกไหมครับเพราะว่า
ก็ชัดเจน
หลายพรรคก็พูดชัดเจนว่าเอ๊ะ ไม่ต้องการให้มีพรรคก้าวไกลร่วมรัฐบาลด้วยเพราะอุดมการณ์และแนวทางในการทำงานทางการเมืองไม่ตรงกัน
ครับ ครับ
อืม
ครับครับ ถามกันตรงๆนะ พรรคก้าวไกลจะกลับมาทบทวนตัวเองไหมครับทำไมไม่มีเพื่อนเลยสักคนทำไมไม่มีใครเอาด้วยเลยสักคนหนึ่งมันเกิดอะไรขึ้นมันผิดวิสัยผิดธรรมชาติมันต้องมีเพื่อนสักคนหนึ่งนะนี่ปรากฏว่านี่ไม่มีเลยสักคน
คือผมคิดว่ามันอยู่ในสถานการณ์พิเศษนะครับ คือปกติเราทำงานเนี่ย ต่อให้เราจะเห็นไม่ตรงกันบางเรื่องนะครับ ในสภา นะฮะหลายเรื่องบางทีก็เห็นตรงกันได้นะครับ
ครับ
แล้วก็การพูดคุยกันก็เป็นเรื่องปกติ
ครับ
นะครับ หลังการเลือกตั้ง ใหม่ๆเนี่ยมันก็มีการพูดคุยกันเป็นเรื่องปกติ นะครับ
ครับ
แต่ผมคิดว่าตอนนี้มันอยู่ในสถานการณ์ที่พิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง รัฐธรรมนูญบทเฉพาะกาลใช่ไหมครับที่ทำให้สวเนี่ยมาเป็นปัจจัยสำคัญ นะครับในการเลือกนายกรัฐมนตรี นะครับแล้วก็ปัจจัยอื่นๆ
อืม
ที่ เกิดแรงต้านกับนโยบายต่างๆของพรรคก้าวไกลอันนี้ซึ่งผมก็ย้ำหลายครั้งว่าเรื่อง112เนี่ยเป็นเพียงแค่ข้ออ้างบังหน้าเท่านั้น
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
อืม
ครับครับถามกันตรงๆนะนอกจากสถานการณ์ที่บอกว่าเป็นสถานการณ์พิเศษนะ ความสุดโต่งของก้าวไกลมีส่วนด้วยไหมครับที่ทำให้ไม่มีใครเอา
ผมว่าเราไม่ได้สุดโต่งนะครับจริงๆแล้วเนี่ย
อืมอืมอืม
เรา เสนอหลายๆอย่างมันมีเหตุมีผลของมันอยู่และ
ครับ
มันสามารถที่จะพิจารณาพูดคุยกันได้นะครับ
อืม
ค่ะ
แม้กระทั่งเรื่อง112หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่อ้างกันนะครับ
อืม อืมอืม
อืม
ที่ผ่านมามันต้องเรียกว่าไม่มีการพูดคุยกันมากกว่า
อืมอืมอืม
เรื่องนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายมันก็ไปไกลกว่าเรื่อง112ถูกไหมครับมันก็เลยยิ่งไม่มีการคุยกันเรื่องนี้
อืม ครับ
นะครับ
อืม
ครับ
นี่เป็นต้น
ค่ะคุณชัยธวัชตอนนี้มีคนเริ่มมองข้ามช็อตไปถึงสิ่งที่จะตามมาก้าวไกลไปถึงเรื่องยุบพรรคแล้วตรงนี้มองยังไงคะทิศทางจากนี้เราจะต้องวางอะไรยังไงวางบทอะไรยังไงบ้างคะ
เรื่อง ยุบพรรคการเมืองเนี่ยสำหรับประเทศไทยเนี่ยเกือบ 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ย มันเกิดขึ้น จนดูเหมือนจะกลายเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นเรื่องกฎหมายแล้วนะครับเป็นเรื่องในทางการเมืองทั้งสิ้น นะครับ ตอนที่ผมยังจำได้ตอนที่ เราแถลงข่าวครั้งแรกในนามพรรคก้าวไกลที่มีการเลือกประชุมใหญ่แล้วก็เลือกกรรมการบริหารพรรคเนี่ยผู้สื่อข่าวก็ถามแล้วนะครับว่ากังวลไหมว่าจะถูกยุบพรรคอีก
ค่ะ อืม
ทั้งที่เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยสักอย่างเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยมันสะท้อนเห็นชัดว่าความเข้าใจของสังคมไทยเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องธงทางการเมือง
ค่ะ
นะครับดังนั้นเนี่ย แม้ในทางกฎหมาย นะครับเราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะ มันไม่น่าจะผิดนะครับแต่ว่าเมื่อมันเป็นปัญหาทางการเมืองเนี่ยมันก็ปฏิเสธไม่ได้ที่จะต้องเรียกว่า ไม่ประมาทนะครับ
อืม
ครับ ครับครับทีนี้ที่บอกว่าต้องไม่ประมาทเราได้เตรียมรับสถานการณ์แต่เตรียมรับมือกับกรณีนี้อย่างไรครับ
ก็คงต้องเตรียมนะครับทั้งในแง่การต่อสู้คดีนะครับแล้วก็ต้องเตรียม เผื่อ CEO ที่worst case ใช่ไหมครับ
อืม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 
ไว้แต่ว่าผมอยากจะย้ำอย่างนี้นะครับว่าผมคิดว่า สังคมไทยไม่ควรจะทำให้เรื่องการยุบพรรคเป็นเรื่องปกติ
โอเค
ผมคิดว่าประเด็นใหญ่นะครับไม่ใช่เพราะว่าประเด็นสำคัญไม่ใช่อยู่ที่ว่าเอ๊ะ
อืม
พรรคก้าวไกลเตรียมแกนนำรุ่นใหม่ไว้หรือยังเตรียมพรรคสำรองไว้หรือยังนะครับแต่ประเด็นก็คือว่า มันถึงเวลาหรือยังที่จะไม่ยอมให้เรื่องการยุบพรรคเป็นเรื่องปกติ
ครับ
นะครับนี่คือประเด็นสำคัญมากกว่า
อืม
ครับครับ
เราจะทำอะไรได้คะกับเรื่องนี้คะถ้าเรามองมันไม่ใช่เรื่องสำคัญคะ
ก็ผมคิดว่าประชาชนทุกคนนะมีสิทธิ์ส่งเสียงนะครับในแบบของตนเอง
อืม
นะครับ
อืมอืมอืมครับครับครับตกลงท่าทีของ 151 สสของพรรคก้าวไกลในวันโหวตนายก 4 สิงหานะครับ จะอย่างไรครับไม่โหวตให้งดออกเสียง หรืออย่างไร
ท่าทีในการโหวตใช่ไหมครับเมื่อวานมีการประชุมสสกัน
ครับ ครับ
ทางแกนนำพรรคก็ได้แจ้งให้ทราบว่าการพูดคุยระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลเป็นอย่างไรบ้าง
ครับ
ครับแล้วก็สสทุกคนก็น่าจะได้ทราบข่าวจากการแถลงของพรรคเพื่อไทยอยู่แล้วเมื่อตอนบ่ายสองนะครับ
ครับ อืม
เราก็เปิดให้แสดงความคิดเห็นอภิปรายถกเถียงกันอย่างเต็มที่แต่ก็ยังไม่มีการ
ครับ
มีมตินะครับคิดว่าวันนี้ยังมีเวลานะครับเมื่อวานมันอาจจะมีอารมณ์ความรู้สึกกันเยอะ
ครับ
นะครับ
อืม
ผมคิดว่าก็ให้ใช้เหตุผลกันให้เต็มที่แล้วก็เดี๋ยวผ่านไป1วันก่อนวันที่4ก็สามารถมีมติกันได้ครับ
อืม
ก็คือวันนี้ตอนเย็น
ครับ
น่าจะมีการประชุมสสกันอีกครั้งครับ
ครับ ครับ
อืม
ทราบมาว่าเมื่อวานในวงประชุมสสก็เลือดสาดแบ่งเป็นสองกลุ่มความคิดกลุ่มความคิดหนึ่งเสนอให้คว่ำขันกันไปเลย กรวดน้ำแล้วก็คว่ำขันกันไปเลยไม่เผาผีกันไปเลยแล้วก็เต็มที่กันไปเลยแต่อีกฝั่งหนึ่งอีกกลุ่มความคิดหนึ่งก็มองว่าใจเย็นๆในความเป็นจริงทางการเมืองและในชีวิตที่จริงๆมันก็ต้องเหลือเยื่อใยอะไรบางประการ เพื่อที่จะขอความร่วมมือในการที่จะ ช่วยผลักดันร่างกฎหมายอะไรบางอย่างเหมือนกันตกลงกลุ่มความคิดไหนจะเป็นกลุ่มความคิดนำในการตัดสินใจครั้งนี้ครับ
ผมคิดว่าคงไม่สามารถแบ่งเป็นขั้วแบบนั้นได้สักทีเดียวนะครับความคิดก็ค่อนข้างหลากหลาย
อืม
ความคิดก็ค่อนข้างหลากหลาย นะครับหรือแม้กระทั่งความคิดที่บอกว่าเอ๊ะเราเคย เสนอเรื่องการปิดสวิตช์สวกันไว้ซึ่งหลายๆพรรคก็พูดกันไว้ก่อนการเลือกตั้งใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
นี่เราควรจะโหวตให้หรือไม่
ครับ
ครับบาง กลุ่มก็โต้แย้งว่านี่มันไม่ใช่การปิดสวิตช์สวแต่มันเป็นการล้มรวมหัวกันล้มผลการเลือกตั้ง
ครับ
นะครับเพราะว่าการปิดสวิตช์สวเนี่ย มันคือหมายถึงการพรรคที่ชนะการเลือกตั้งและรวบรวมเสียงได้เนี่ย
ครับ ครับ
นะครับเมื่อเสนอนายกรัฐมนตรีพรรคที่ไม่ได้เข้าร่วมรัฐบาลก็ ควรจะยกมือให้เพื่อไม่ไปติดเรื่องสวถูกไหมครับ
อืม อืม
เพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นเนี่ย ก็มีความคิดเห็นแตกต่างกัน
อืม
นะครับ
อืม
อืม
มันมีหลายดีกรีครับมีหลายเฉด
ครับ
นะครับไม่คงไม่ได้สามารถแบ่งเป็นสองขั้วแบบนั้นได้สักทีเดียว
ครับ และ
อ๋อ
หลากหลายครับ
ถ้าฉะนั้นวันนี้จะมีมติที่เป็นท่าทีร่วมได้จริงๆหรือครับ ถ้ามันหลากหลายสักขนาดนั้น
ผมว่าเป็นเรื่องปกตินะครับเกือบทุกๆเรื่องที่สำคัญเนี่ยมันมีความคิดเห็นหลากหลายอยู่แล้ว
ฮะ
นะครับแต่หวังว่าเราสามารถหาจุดลงตัวที่ยอมรับกันได้อยู่ด้วยเหตุด้วยผลนะครับ
อืมอืมครับในส่วนตัวของคุณชัยธวัชมองอย่างไรครับท่าทีต่อไปของพรรคก้าวไกลนะครับ
เราเองก็ แค่เมื่อมีความชัดเจนนะครับ เราก็ ปรับตัวปรับเรียกว่าปรับแผนการทำงานนะครับไม่ว่าจะในบทบาทไหน
ครับ ครับ
เพื่อที่จะทำงานให้เต็มที่จริงๆเราสสหลายคนโดยเฉพาะส่วนใหญ่ก็เป็นสสใหม่ก็อยากจะทำงานกันแล้ว
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยก็แค่เตรียมพร้อมว่าไม่
อืม
อืม
ว่าจะอยู่ในบทบาทไหนเนี่ย ก็ทำงานให้ดีที่สุด
ครับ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 
เพื่อที่ จะตอบสนองความไว้วางใจที่ประชาชนมอบให้เรา
ครับ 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 ครับ
นะครับแต่ก็แน่นอนอารมณ์ความรู้สึกที่
ครับ
ในพรรคนะครับที่รู้สึกว่าเอ๊ะมันเกิดเรื่องแบบนี้อีกแล้วปี62พรรคอันดับหนึ่งที่ชนะการเลือกตั้งก็ไม่สามารถจะตั้งรัฐบาลได้
อืม ครับ
แล้วผลการเลือกตั้งที่ออกมาในปีนี้เนี่ย ก็มีความประชาชนก็คาดหวังกันเยอะว่ามันมีโอกาสมากๆที่จะไม่เป็นเหมือนปี62อีก
ครับ
นะครับแต่ก็ดูเหมือนตอนนี้
ค่ะ
ครับ
ก็อาจจะไม่ได้เป็น
ครับ
อย่างนั้นมันอาจจะเป็น
โอเค
อะไรล่ะซ้ำรอยเดิมใช่ไหมครับแต่ว่า
โอเคโ
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ย
อเค
อย่าเพิ่งสรุปนะครับว่าการเลือกนายกรัฐมนตรีจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แน่นอนเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ไม่แน่นอนนะครับ
โอเคโอเค โอเคโอ
ใช่
มัน
เค
ค่ะเปลี่ยน
อะไรก็เกิด
โอเค
ตลอด
ขึ้นได้
โอเค
อืม
คุณชัยธวัชได้ข่าวไหมครับเมื่อคืนสัก 4-5 ทุ่มมีข่าวหนึ่ง กับเพิ่มหนักมากเลย มีข่าวว่าวันที่4สิงหาเผลอๆนะอาจจะไม่มีการโหวตนายก
บทนายกอืม
ด้วยเหตุด้วยปัจจัยบางปัจจัยด้วยบางเหตุเนี่ยนะครับได้ยินข่าวนี้ไหมฮะ
ก็เมื่อวานก็มี ก็เป็นไปได้ครับจริงๆเหตุการณ์ที่อาจจะไม่มีการเลือกนายกในวันที่4เนี่ย
ค่ะ
มันก็มีการข่าวนะครับประกอบกับการประเมินสถานการณ์ทางการเมืองเนี่ยว่าเป็นไปอาจจะออกมาในแบบนี้เนี่ยอยู่แล้วนะครับ มาสักพักหนึ่งแล้ว
ครับ
นะครับไม่ใช่ว่าเกิดขึ้นเมื่อวาน
ครับครับด้วยความเคารพครับที่บอกว่ามาจากการข่าวผสมกับการประเมินสถานการณ์บทสรุปก็คือตกผลึกก็คือสงสัยวันที่ 4 สิงหาอาจจะไม่มีการโหวตนายก
จะไม่ได้โหวต
อธิบายขยายความสักนิดครับได้ข่าวอะไรกันมามีข่าวอย่างไรครับ
มาจากเหตุอะไรคะที่จะเลื่อนโหวต
ผมว่าโดยรวมๆก็คือการจัดตั้งรัฐบาล มันอาจจะยังไม่เรียกว่าอะไรครับไม่เสด็จน้ำ
ไม่เรียบร้อย ค่ะ อืม
การจัดตั้งรัฐบาลมันยังไม่เสด็จน้ำมันยังไม่เสด็จน้ำหมายถึงพรรคเพื่อไทยเขายังไม่สามารถทำให้มันเสด็จน้ำได้มีข้อจำกัดเยอะแยะมากมายอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ยังไม่เสด็จน้ำไม่เรียบร้อยไม่ลงตัว
ก็ทำนองนั้นนะครับ
ครับครับ
มีเหตุอื่น
ถ้าเป็นไปได้เขาก็ไม่อยากจะมีสองลุงเพื่อลดกระแสข้างนอกแต่เมื่อไม่มีสองลุงมันก็มีปัญหาตามมาอีกเสียงพอไหมสวสายสองลุงเขาจะว่าอย่างไรประมาณนั้นใช่ไหมครับ
เออ
ในรายละเอียดนี้ไม่ทราบได้จริงๆ
อ๋อ
นะครับเพราะว่าผมเองก็ไม่ได้อยู่ในพรรคเพื่อไทยแต่เรามองสถานการณ์โดยรวมๆเนี่ยมันออกได้หลายหน้า
อ๋อ
และ
ออกได้หลาย
ออกได้หลาย
ความ
หน้า
หน้า
เป็นไปได้ที่จะจบกันแบบง่ายๆนี่มัน
ไม่ง่าย
คงค่อนข้างยากนะครับ
อืม
ได้สักกี่หน้าครับที่ว่าออกมันออกได้หลายหน้า
อืม
ถ้า เลวร้าย มากหน่อยก็อาจจะกลายเป็นนายกรัฐมนตรีที่ไม่ได้มาจากพรรคอันดับหนึ่งอันดับสองถูกไหมครับที่มีหลายคนพูดกันนี่ก็ประมาทไม่ได้นะครับ
ครับประมาทไม่ได้ที่มันจะหลุดไปที่อนุทินหรือพลเอกประวิตรว่าอย่างนั้นเถอะอันนี้ก็เลวร้ายมากหน่อยถูกไหมฮะ
อ๋อ มีโอกาสเหมือนกัน
ถูกครับ
เอ๊ะถ้ามันไหลไปที่คุณอนุทินไหลไปที่พลเอกประวิตรจะตั้งรัฐบาลกันอย่างไร
จะตั้งรัฐบาลอันนี้ก็คง ผมก็คิดอยู่เหมือนกันนะครับว่าจะตั้งรัฐบาลกันยังไง
ครับ
อืม
นะครับเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าก้าวไกลเนี่ยเราก็ยืนอยู่บนพื้นฐานว่าแน่นอนแม้จะมีสวนะครับที่เป็นเงื่อนไข แต่การยืนอยู่กันเป็น8พรรคเนี่ย
อืม
แข็งแรงที่สุดแล้วนะครับ
อืม อืมอืมอืมโอเคโอเค
แล้วก็ถู กกดดันถูกต่อรองน้อยที่สุด
โอเค โอเคโอเคเมื่อสักครู่บอกว่า
นะครับ
เลวร้ายมากหน่อยก็คือนายกจะชื่ออนุทินหรือพลเอกประวิตร และไพ่หน้าอื่นๆที่มันมี
ที่จะออกได้อีก
อันนี้ผมไม่ได้พูดว่ามีแค่2ท่านนะครับไม่ได้พูดชื่อคนด้วย
ความเป็นไปได้ที่มันเป็นไปได้ ห้าห้า ห้าห้าห้า
นะครับ
ก็คือจะไม่ได้มาจากพรรคหนึ่งพรรคสองไม่ใช่จากเพื่อไทยและก้าวไกล
ครับ
อืม
ก็อันนี้ซึ่งผมคิดว่าประชาชนคงจะ ไม่ยอมรับ
อืม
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 จะไปถึงขั้นนายกคนนอกไหมคะ
ผมคิดว่าการเมืองไทยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
อืม
แต่ประมาณ
อืม
อืมอืม
เกิดขึ้นได้
คุณชัยธวัชการที่คุณทักษิณแกเลื่อนกลับบ้าน10 สิงหาแกไม่กลับละแกบอกว่าขอหลังจัดตั้งรัฐบาลเสร็จสรรพเรียบร้อยเสียก่อนแล้วค่อยมาว่ากันอีกทีจะกลับวันไหน ตรงนี้มันบอกอะไรตรงนี้มันสะท้อนอะไรครับ
อันนี้ผมยังไม่ได้ทราบข่าวนะครับ ว่าจะมีการเลื่อนหรือไม่เลื่อนนะครับ
ครับ
แต่ก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่ามันอาจจะเกี่ยวพันกับสถานการณ์ในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ
ปฏิเสธไม่ได้ค่ะ
มันเกี่ยวอย่างไรครับ <laughs>
คืออันนี้ต้องเรียนจริงๆนะครับว่า ผมเนี่ย แทบไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้เลยนะครับ แต่ว่าก็ตั้งคำถามตลอดเวลาว่าเอ๊ะมันเป็นไปได้อย่างไรเรื่อง
โอเค
รถแบบ เรื่องคุณทักษิณกลับบ้านตามที่มีข่าวออกกันมาถูกไหมครับ
ครับ ครับ
ผมเองต่อให้ไม่มีปัญหาเรื่องการจัดตั้งนายกรัฐมนตรีเนี่ย ก็ยังมองว่าโอ้มันเป็นไปได้ยากมากนะครับ
โอเค <laughs> โอเคได้ครับ ก็ขอเป็นกำลังใจ <laughs> คุณชัยธวัชกราบ
ครับผม
ค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะคุณชัยธวัชค่ะ
ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เลขาธิการพรรคก้าวไกลค่ะคุณชัยธวัชตุลาธน
โอเคจับอะไรได้บ้างครับ